คือเวลาที่เราต้องสื่อสารกับคนมากๆเนี่ย เราทำได้ว่ามีความกระอักกระอ่วนภายในหัวของเรา ซึ่งเราต้องฝืนตัวเอง แล้วมันเหมือนมันใช้พลังงานเยอะมาก เมื่อเทียบกับการอยู่คนเดียว สำหรับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายในการที่จะต้องสื่อสารในเรื่องของการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เราก็มีความฝันว่าเรามีความฝันที่อยากจะพูดต่อหน้าคนให้ได้ แต่ก็ต้องบอกว่าการพูดต่อหน้าคนหรือว่าการเข้าสังคมสำหรับผมก็เป็นเรื่องที่ท้าทาย เพราะมันจะมีความรู้สึกกดดัน มีความรู้สึกเกร็งเหมือน มันอธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันรู้สึกได้ว่าภายในหัวของเราเนี่ยมันจะมีเรื่องของอาการเกร็งกดดัน รู้สึกเหมือนเราต้องฝืนตัวเอง ต้องฝืนตัวเองที่จะพูดคุยกับผู้คน แต่ถ้าเราไม่พยายามมันก็จะมีผลต่อในอนาคตเพราะว่าในการที่เรายิ่งเราโตขึ้นทำงานหรือว่าใช้ชีวิต เราต้องสื่อสารกับผู้คนให้มากขึ้น ฝึกแล้วก็ฝืน ฝึกฝืน ฝึกตัวเองแล้วก็ฝืนความรู้สึกตัวเอง ในการที่ต้องดึงตัวเองออกไป และพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเราก็สามารถทำได้